สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ในยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ยังวัดเขาเจริญธรรมถ้ำตายาย ในยังตำบลกองทูลอำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเส้นทางตรงนี้นะเป็นเส้นทางที่ก็ได้ยินจากเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี่แหละแล้วก็ บอกถึงสถานที่ที่ มีเรื่องเล่ามี ตำนานความเชื่อนะในส่วนของถ้ำตายายนะสถานที่แห่งนี้วันนี้ก็เลยมีโอกาสมาที่เพชรบูรณ์ก็ลองแวะมาสถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นวัดเล็กๆนะดูเงียบสงบแล้วก็ อืมไม่ใช่วัดที่ถือว่าเจริญอะไรมาก แต่ว่าถ้าพูดถึงความปลีกวิเวกเนี่ยเสียงแมลงเสียงอะไรที่ร้องเนี่ยคือแบบระงมเลย ส่วนจุดบริเวณที่เป็นถ้ำผมก็เห็นแล้วนะก็เป็นเส้นทางที่เดินเข้ามาจากตรงนี้นี่แหละแต่ตอนนี้ผมหลบหลบแดดก่อนโอ้โห แดดร้อนมาก ปีนี้นี่แดดร้อนสุดๆเลย ก็เลย ถือโอกาส เริ่มต้นจากบริเวณตรงนี้แล้วกันตรงนี้ผมอยู่บริเวณของศาลตายายนะซึ่งมีคนมาสร้างเอาไว้ก็ เป็นพื้นที่ที่ต้องบอกว่ามีเรื่องของความเชื่อความศรัทธามาเกี่ยวข้องถึงได้มีการสร้างศาลแต่ก็เอาจริงๆพื้นที่รอบๆนะอย่างบริเวณถ้ำที่ผมเห็นนะ เชื่อได้เลยว่าไม่มีคนมาเที่ยวเลยไม่มีคนมาดูแลไม่มีคนมา ทำอะไรกับพื้นที่วัดตรงนี้เลยแม้แต่วัดก็เป็นวัดเงียบๆผมยังไม่เห็นพระท่านเลยนะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าที่นี่มีพระอยู่กี่รูปอะไร กันแน่นะ หรือว่าเป็นเพราะอากาศร้อนก็เข้าใจอยู่ว่าตอนนี้มันอากาศร้อนจริงๆขนาดผมยังต้องมาหลบแดดอยู่เลยดีนะไม่ต้องขึ้นเขาไปไกลมาก อาศัยว่ามาหลบแดดก่อนแต่ว่านี่คือบริเวณพื้นที่ภายในศาลของศาลตายายนะซึ่งจะมีสังเกตว่ามีรูปปั้น จำลอง นี่รูปปั้นตา รูปปั้นยายนะก็ มันเป็นเรื่องของ พื้นที่ความเชื่อที่ คนได้มาสร้าง ศาลตรงนี้ไว้ ส่วนพื้นที่ถ้ำผมยังไม่ได้สำรวจเหมือนกันก็อย่างที่กล่าวว่ามันเป็นถ้ำที่โอ้เหมือนร้างเลยร้างจริง นี่นะ ศาลเจ้าที่ตายายสร้างเมื่อสองห้าหกศูนย์นี่ เดี๋ยวเดิน ย้อนรอยออกมาตรงนี้นะ ด้วยความที่ตรงนี้มันเป็นภูเขาลูกเล็กๆนะเนี่ย ไม่ได้เป็นภูเขาที่สูงเลย ก็ยังดีหน่อยตรงที่ เราร้อนอย่างนี้แล้วถ้าต้องขึ้นเขาสูงๆนี่โอ้โห ไม่อยากจะคิดสภาพตัวเองนะ ถ้าที่เห็นตรงนี้มีอยู่สองถ้ำนะ เดี๋ยวลองไปสำรวจดูก่อน ไอ้ความที่คนไม่รู้จักนี่แหละอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ในถ้ำที่เป็นเรื่องของความเป็นธรรมชาติอยู่ก็ได้ นี่คือถ้ำแรกนะ ดูแค่ทางลงก็ พื้นที่นี่อย่างรกเลย แล้วก็ทางลงจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นทางที่ เป็นเหมือนทางที่เขาทำไว้อะ ซึ่งไม่แน่ใจว่า จะสามารถ สำรวจได้มากน้อยแค่ไหนแต่ที่รู้ๆเลยคือกลิ่น กลิ่นค้างคาวฉุนกึกเลย กลิ่นลอยมาจากถ้ำแล้วนะ เอาละขออนุญาตนะครับ สำรวจเท่าที่ไหวนะกลิ่น ตรงนี้นี่ถ้ำค้างคาว ทางลงค่อนข้างลำบากเลยนะ อย่างที่เห็นเลย เอาล่ะแต่ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือ ตันแล้วนะแต่ว่า ผมพยายามดูสังเกตจุดเด่นของที่นี่ ฉุนฉุนฉุนมาก ค้างคาวน่าจะเป็นหมื่นตัวเกาะตามผนังถ้ำอยู่เต็มเลย แล้วก็ ด้านในก็สุดแล้วนะเนี่ย เพราะฉะนั้นคงไม่ได้ลงไปสำรวจถึงขั้นที่แบบ ลึกเข้าไปข้างในอ่ะ เหม็นมากฉุนมาก แล้วผมก็เหมือนมากวนค้างคาวด้วยแต่ว่าให้ดูร่องรอยของ ผนังหินแล้วกันที่ มันจะมีความเป็นเหลื่อมสีดำๆที่แบบว่าดูแปลกตาดีนะ เนี่ยด้านในเนี่ยตันนะ เข้าไปก็ลุยอะไรต่อไม่ได้อยู่แล้ว ถอย ถอยทับก่อน นี่ถ้ำแรกนะ ถ้ำแรกก็ปลอดพังนะ โอ้ย ฉุนจัด เนี่ยเราดูความ ความรกร้างของพื้นที่ คือ ดูแบบ คือถ้าเป็นใครชอบความเงียบๆก็ มันก็ดูเปรียบวิเวกดีแหละ อ่ะเดี๋ยวส่วนตรงนี้เป็น ถ้ำที่สองนะ ก็จะเห็นมีศาลที่คนสร้างไว้แล้วก็ทางบันไดลงที่ ดูแล้วน่าจะสะดวกกว่าถ้ำเมื่อกี้หน่อย เมื่อกี้นี่ฉุนจริงลงไปนี่คือ คือถ้ำเล็กๆแค่นั้นแต่ค้างคาวนี่เบียดเสียดกันแบบแน่นมากอะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะให้ความเคารพสถานที่ก็ได้ขอ อนุญาตต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะ เนี่ยดูทางลง ผมเห็นตรงนี้เป็นเหมือนห้องเลย นี่นะ แล้วก็มีร่องรอยของค้างคาวเหมือนเดิมเลย เนี่ยผมถึงได้กล่าวว่าตรงนี้คือมันไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะ ตรงนี้อ่านว่าอะไรอะ แต่เหมือนว่าตรงนี้จะกลิ่น กลิ่นฉุนน้อยกว่านะ อืม โอเค ตรงนี้เหมือนเขาทำเป็นกุฏิเนี่ย มีกุฏิพระอยู่นะ แต่ร้างแล้วแหละ ว้าว แต่จริงนี่ดู สิ่งที่ซ่อนอยู่ในถ้ำนี้นะคือ ลวดลายผนังหินที่มันดู แปลกตาเนี่ยแหละ ด้วยความที่มันเป็น ลาย ผมไม่เคยเห็นลายแบบนี้อ่ะจริงเฮ้ย มัวแต่ดูผนังหิน มาเห็นไอ้เจ้านี่เข้าคาบงูเนี่ยต้องระวังตัวหน่อยแล้ว แต่ที่ไหนมีค้างคาวมันก็มีงูนะมันเป็นมันเป็นระบบนิเวศทางธรรมชาติอยู่แล้วนะแต่ว่าดูจากคาบงูนี่มันใหญ่มากเลยนะ เดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะเนี่ย อันตราย เป็นถ้ำเล็กๆนะก็เข้ามาตรงนี้ก็ตันละ ไม่ได้เป็นพื้นที่ถ้ำที่ซับซ้อนอะไร แต่ที่ผมรู้สึก ว้าวขึ้นก็คือเนี่ยตัวผนังถ้ำที่มันเป็นลายที่ผมไม่เคยเห็นลายแบบเนี้ย ลายที่เป็นสีดำขาวสลับกันอะ นี่เป็นลวดลายธรรมชาติของเขานะ อืม ดูแปลกตาดี ตรงนี้ไม้อะไรเนาะ ถ้ำนี้ยังดีที่ไม่ฉุนมาก ฝั่งนี้ก็ จะเห็นค้างคาวอยู่เนืองๆแหละแต่ว่า เทียบกับถ้ำเมื่อกี้นี่หืม ถอยแทบไม่ทัน โอเคนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ถ้ำเล็กๆที่ วันนี้ได้มีโอกาสตามรอยมาก็ ถ้าแนะนำในส่วนของการท่องเที่ยวก็ มันไม่ได้มีอะไรเป็นจุดเด่นมากแต่ก็คือ ว่าด้วยความปลีกวิเวกแล้วกัน ที่นี่ดูเป็นวัดที่เงียบสงบดี ส่วนตรงนี้ก็ เดี๋ยวลองมาดู ห้องกุฏิตรงนี้หน่อย ชุบ โอ้โหดูค้างคาว ถ้าเข้าไปก็อยู่ในดงค้างคาวนะ โอเค เหมือนผมมากวนเขาแหละ ช่วงนี้เขากำลังหลับพักผ่อนอยู่ก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งถ้ำที่ เป็นถ้ำเล็กๆ แต่ว่า มองในเรื่องของ ความอันซีนที่ต้องบอกว่าผมยังไม่เคยเห็นลักษณะของ เอ่อผนังหินที่มันเป็นลวดลายแบบนี้นะ ก็ถือว่า วันนี้เป็นตัวแทนพาเพื่อนๆมา เที่ยวชมแล้วก็เก็บตกบรรยากาศสถานที่แห่งนี้นะครับ เพราะทุกที่มีเรื่องเล่ารอให้เรามาสำรวจไงฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆผ่านที่ช่องข่าวเราว่าได้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ